ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม
อ่อนดี ตอนแต่นอตอนแต่นอตอนแต่นอตอนแต่ อีสานเอ้ยตอนดี ตอนหลุนตอนใจคนมีความสดใส มวลเขาเบาสอนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็ มีเฮ็ดบุญตามที่ตามของยี่สิบสองของยี่สิบสี่ ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ภาพนิ่ง อ๋อ อ้าว โอ้ยชนตลอด คุณ เชิญเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่แล้วอ่ะ ขาชนขาชน เอ้ยไม่ใช่ร้านต้นไม่ใช่ร้านต้น ตรงนี้หมดก่อน คนค่ะคน เมาแล้วแน่เลยเนี่ย
หน้าสวยๆนี้ไม่ใช่คนไทยนะคะ
อ๋อ รักกันจริงๆขอเสียงปรบมือนะครับสำหรับทีมงานเกรียงไกรซาวนะครับ
อ่า ขอเสียง ด้วยครับผม ครับผม
ชุดนี้พี่เกียงซ้อมให้มาเป็นเวลา ครึ่งชั่วโมง แต่ เวลาน้อยแต่ว่าตั้งใจทำนะฮะเพื่อว่าจะให้พวกเรามีความสุขกัน
ยิ้มหวานหน่อยเร็วยิ้มหวานหน่อย
พี่เกียงฝากบอกมาว่า ชุดนี้ตั้งใจจัดให้ไทยเวอร์โดยเฉพาะ ขอเสียงปรบมือให้พี่เกียงเลยครับ
อีกทีนะครับ
ในลำดับต่อไปจากนี้นะครับ ผมจะขอประกาศ ผลการแข่งขันนะครับการ แข่งขันในแต่ละสีนะครับ พร้อมที่จะรับฟังกันหรือยัง
พร้อมยังครับ
เราจะประกาศสีที่ ที่ไหนดีคุณดำเอาเลย
คู่รักหวานแหววแห่งปีนะคะ รักข้ามโขงค่ะ อันนี้สาวพม่านะคะสาวพม่า
เอาเอาเอาสีรวมก่อนแล้วกันเนาะครับผม
สาวพม่าทั้งโต๊ะเลยเหรอคะ
สีรองชนะเลิศนะครับ
บอบอบอ
ในกีฬาสี
อันนี้เสาสีเขียวนะคะเสาสีเขียว
ทีมที่ได้คะแนน
สีเขียวสีแดงสีเขียวสีส้ม
เจ็ดคะแนนก็คือทีมสี สีเขียวนะครับ สีเขียวได้ที่ที่สอง สีสุดท้ายเอาไหมหรือว่าเอาสีที่หนึ่งก่อนเอาสีที่สามแล้วกันนะครับ ครับผม
อันนี้สีอะไรเนี่ยบ้านนี้บ้านนี้สีอะไรบ้านนี้
สีที่ได้คะแนนเป็นอันดับสามนะครับ
เอาบ้านนี้ทุกสีเหรอ
คือ สี สีน้ำเงินครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้ทีมสีน้ำเงินนะครับ
บ้านนี้สีอะไรคะ
ส่วนอันดับหนึ่งผมว่า
บ้านนี้สีส้มเหรอ
เอาไว้ที่หลังดีกว่า
สีส้มเหรอคะสู้ไม่สู้
ประกาศอันดับสามแล้วกัน
บ้านนี้สีอะไรคะ
สีไหนดีเนาะอันดับสามเอ้ยอันดับสี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายโอ้ยไม่มีสี
อันดับสี่คือสีแดงนะครับ
โอ้ ฮูฮีฮูฮี
โอ้ ดังนั้นก็คือสีส้มได้อันดับที่หนึ่งนะครับผม
เสียงเสียงดีมากเลยนะครับ
ขอเชิญ หัวหน้าสีของแต่ละสีนะครับขึ้นมารับรางวัลนะครับ
อ่าขอเรียนเชิญเลยครับส่งตัวแทนมาหนึ่งคนนะครับ
ส่งตัวแทนมานะครับ ไม่ไม่ต้องขึ้นมาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเวทีหัก ลำพังตัวผมเองก็จะหักอยู่แล้ว เชิญหัวหน้าสีครับ
อ่าเชิญเลยครับ
อ่า สำหรับการการมอบรางวัลนะครับขอเรียนเชิญ
อ่า
ขอเรียนเชิญพี่มะยมครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พี่มะยมนะครับขึ้นมอบรางวัลนะครับ ขอเชิญพี่มะยมครับ จะเรียกป้าก็น่าเกลียดเรียกพี่นี่แหละ ย่าจ้ะ ย่ายอมรับรางวัลขึ้นมอบรางวัลหน่อยจ้า
ครับ
อ่าขอเชิญพี่ยมครับ มอบมอบมอบรางวัลที่หนึ่งเลยอ่า staff staff ครับรางวัลรางวัล คุณไพโรจน์เชิญหยิบให้หน่อย
ขอรางวัลด้วยครับสตาฟครับ
ผมไม่รู้ว่าคืออันไหนอย่าทำหน้างิ้วอายเขาไอ้แป๊ะ
นานไม่เป็นไรนานไม่เป็นไรอยากโชว์
จะถ่ายภาพก็ได้นะครับ